สวัสดีครับทุกๆคนครั้งนี้จะเป็นการที่เรามาสรุปการเดินทางหลังจากเราได้ผจญภัยในโลก Little Nightmare สาม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะพาทุกคนไปดูบทสรุปกันเลย สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปที่เราได้ร่วมผจญภัยกัน ถ้าอยากไปรับชมกันก่อน ผมจะขึ้นคลิปไว้ให้ทางขวาบนนะครับ แล้วก็สำหรับตรงนี้เนื้อหามีการสปอย นี่ก็เพื่อสำหรับคนที่อยากจะดู gameplay เพื่อที่จะเข้าใจเนื้อหาและอินไปกับมันมากขึ้น ผมจะให้เวลานับหนึ่งถึงห้านะครับ งั้นถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปเริ่มกันเลย
อย่าไปทำเขาเขาจากโลกนี้ไปแล้วก็ต้องปล่อยเขาไปสบาย
Part ที่หนึ่ง เมืองเนโครโพลิส การเดินทางของเราจะเริ่มต้นขึ้นที่นครเนโครโพลิส เมืองทะเลทรายที่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความว่างเปล่า แต่ในความว่างเปล่านั้น มันกลับแฝงไปด้วยปริศนามากมาย
อ่า
หยุดได้ด้วย
ไม่ว่าจะเป็นซากอาคารที่พังทลาย หรือร่างผู้คนที่กลายเป็นหิน
มีอะไรเลย
ซึ่งเราก็ไม่รู้เลยว่าเกิดจากอะไร
อ้วนนะ
ทำไมอ่ะ
หรือเกิดจากใคร เมื่อเดินไปสักพัก เราก็จะได้พบกับน้องเบบีตัวใหญ่ที่ต่อมาเราจะเรียกเธอว่า
อึ๊บ อึ๊บเชิญก่อนครับ เอาผมไปด้วย
Baby Monster
เดี๋ยว เฮ้ย
น้องมีรูปร่างที่ดูใหญ่โต
ออน
และความสูงที่เทียบเท่ากับตึกทั้งตึก แถมน้องนั้นยังมีดวงตาที่สามารถทำให้สิ่งมีชีวิตหรืออะไรก็ตามที่น้องเห็นนั้นจะกลายเป็นหินทันที
ช่วยกันนั้นช่วยกันนั้น เอ้ย เอ้ย เฮ้ย
อุ้ย
อยากรู้สองฮึบ
ซึ่งน้องนั้นเดินมาหาใครก็ขอให้รู้ไว้ว่าน้องอาจจะไม่ได้อยากเล่นกับคุณแต่อาจจะอยากทำให้คุณ
เฮ้ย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  แอบก่อนแอบก่อน
ก็ได้
โอ้โอ้
ตกไปแน่ๆเราเล่นเด็ก
เมื่อเดินต่อมาสักพักน้องโลกับอโลนก็จะถูกน้อง
ใครมารับ
Baby Monster เจอตัวเข้าจากนั้นก็จะถูกจับตัวได้แล้วถูกทิ้งลงไป
เฮ้ย หนึ่งสอง อ่าเชิญครับ
ไป
ในซากปรักหักพังจนทั้งคู่ได้หมดสติลงไป
เฮ้ย เฮ้ยไปไปแผนที่ครับโอ้ยทำไมน้องน่ากลัวจัง
อุ๊ยอืมกะโหลกกะโหลกน้องเป็นรูด้วยดูดิ
เอ้ย โห
โอ้โห
เขากำไปทั้งมือเลยอ่ะกะเอาเอาเราเลยไปเนี่ยเฮ้ยปล่อยแล้ว
อ้าว
และระหว่างนั้นโลก็จะได้เห็นความทรงจำของตัวเอง
อุ๊ยอุ๊ยเห็นหน้าด้วยอ่ะ
ที่ตัวเองนั้นอยู่ในห้องที่หุ้มไปด้วยเบาะและดูเหมือนว่าจะถูกกักขังพร้อมกับเงามืดที่หลังประตู
ทำไมมันเหมือนโรงพยาบาลจริงๆเลย แบบ ความรู้สึกอะมันแบบ feeling มาก
ตรงนี้ผมคาดว่าน่าจะเป็นความกลัวที่เหมือนจะฝังอยู่ในใจมาโดยตลอดของ
อันนี้
ใครมา
น้องก็ได้ครับ
แพทย์อาจจะวิ วินิจฉัยว่าเราเป็นบ้าเปล่า
<laughs> Maybe ไม่ใครอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่เรา แค่
พอทั้งคู่ตื่นขึ้น
อารมณ์ก็มีจิตใจอารมณ์
เวลาก็ผ่านไปกลางคืน ทั้งคู่ยังคงดูปลอดภัยดีแต่ในเมื่อไม่มีทางเลือกมากนัก
เฮ้ยตื่นแล้ว
ทั้งสองจึงเดินทางต่อไปครับ
โอ้ ไม้ทับ เอ้ย
อือ โอ้โฮ ตัวนี่แบบลีบเหมือนแบบเด็กขาดสารอาหารอะ
<laughs> น่าจะเป็นอย่างนั้นโอ้ยมึนหัวโอ้มืดแล้วเหรอเนี่ย
โอ๊ย อยู่ที่ไหนกัน เฮ้ย ทำแผนที่หล่นอะ
ขอบคุณนะ
รักษาให้มันดี ๆ หน่อย
ขอโทษครับขอบคุณ
เป็นคนรักษารู้จักไหม?
และใช่แล้ว น้อง Monster Baby ยังคงตามเราอยู่
เฮ้ย ไปทำอีกาโอ้น้องเขาโกรธเลยเห็นไหม
น้องตกใจ
โอ้น้องเขาโกรธเลย
เราทั้งต้องหลบ ต้องวิ่ง ต้องพยายามทำทุกอย่างไม่ให้น้องจับได้
ไม่มีแล้ว
สุดท้ายโชคดีมากครับ
ใจเย็นนะ
ที่ฝูงอีกามาช่วยไล่น้องไป
เฮ้ยอีกา อีกา
อุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย โอ้โฮ
เฮ้ยน้องโดนอีกาไล่ไปแล้ว
อ้าว
ทำให้เรารอดจนมาถึงกระจกบานที่หนึ่ง
ลงไปข้างล่างหรือเปล่า?
พอน้องโลเอามือไปสัมผัสและมันตอบสนอง
เฮ้ยสูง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 แต่มีร่มนะ
ทำให้โล จึงจับมือโลนและพาทั้งคู่ก้าวข้ามไปสู่สถานที่ต่อไป
อย่าลืมร่มนะฮะอ่าเฮ้ย
หือ
ต้องทำไงอ่ะอ๋อโอ้
อะไรอะ
ไม่รู้อ่ะเฮ้ยมันทำงี้ได้เอ้ยอ๋อให้จับมือ
อ๋อ อ๋อ นี่เหรอ?
เฮ้ยไปแล้วโอ้นี่คือท่อลำเลียงลูกกวาดเหรอ
Part ที่สอง Candy Factory
โอ้โฮ
จากทะเลทรายสุดสิ้นหวังเราก็ถูกพามายัง Candy Factory
น่าใช่ อันนี้เหมือนน่าจะเป็น ที่ผลิต เดี๋ยว ๆ ๆ
เออ
อุ๊ย กระดก เอ่อ ระวังลื่น
โอ้โห
โอ้โฮ โอ้โฮ คือ คนอ้วน
พนักงาน
ชื่อโรงงานอาจ
ใช่
หนึ่งสอง
ดูหอมหวานเต็มไปด้วยกลิ่นของหวาน
กระโดดเหมือนเดิมไหม?
หนึ่งสอง
แต่ข้างในนี้คือ
เออ
หนึ่งสอง
เออ
โรงงานที่โคตรจะหลอนและน่ากลัวที่สุดเลยก็ว่า
เออ โอ้
โอ้
ได้
โห
โฮ โอ้โฮ
ภายในเต็มไปด้วยเครื่องจักรยักษ์ที่ผลิตขนม
ไปโรงงาน เฮ้ยทำไมมันเป็นหิ้วคน อ้วนๆ
แต่คนงานที่นี่คือพวก
ด้วยอ่ะ
หิ้วคนอ้วน
เฮิร์ต ที่จะถูกส่งไหลไปตามสายพาน
เอาเป็นว่าทวง
หิ้วคนอ้วน
เหมือนเป็นแค่ชิ้นส่วนหนึ่งของระบบ
คนน่ารักแล้วกันเฮ้ยอันนี้
และความหวานทั้งหมด
เดี๋ยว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 เมื่อกี้เรา
ก็อยู่ภายใต้การควบคุมของหญิงหกแขนที่มีชื่อว่า
เอาเหรอเมื่อกี้เราเมื่อกี้วิ่งวิ่งไปเหรออ๋องั้นเราก้มไปแล้วเราค่อยๆไปไหมตอนนั้น
Supervisor
ตอนมันมาเอาล็อกเกอร์
เอาเลยล็อกเกอร์ขวาเออเราวิ่งไปแอบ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 เกะนู้น
อีกอันหนึ่ง ได้ได้ได้
ย่อย่อ
โอเคเฮ้ย
เธอสามารถรับรู้ทุกอย่างที่เกิด
รู้ได้ไงอ่ะรู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้เห็นเห็นรอยเลือดเลยพยายามหาอะไรที่มันดึงได้ดูอ๋อเนี่ยทางไปเข้าอยู่ข้างบน
ขึ้นได้ในโรงงานเพราะเธอจับตามองเราผ่านกล้องวงจรปิดทั่วทั้งตึก น้องโลและอโลนเพื่อที่จะต้องแอบฝ่าการมองเห็นของเธอ
ใกล้ถึงแล้วสิ
จึงได้ทำการหาที่
รู้ว่า
มาแล้วละ
ปิดกล้องเพื่อตัดการควบคุมของเธอ
มันผลักได้อ่ะ
มาเร็ว
จนเราไปพบกับที่สับสวิตช์เข้า
แจ๋ว
และได้ทำการสับสวิตช์ลงเพื่อปิดการทำงานทั้งหมดของเธอ จนทำให้เธอนั้นโกรธมากและอารมณ์เสียสุดๆ
ย่อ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  มันงงมันงง ไฟไม่ติด เดินเดินเดิน
จนเธอนั้นได้วิ่งหายเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง เธอได้ทำการหงุดหงิดฉีกของนู่นนั่นนี่ไปทั่ว
เฮ้ย ใครทำกล้องกู
จากนั้นก็ได้มุดลงโต๊ะไป
กูซื้อมาแพง
เสือแพงเจ๊โกรธแล้ว เขาจะไม่เห็นเราใช่ไหมอ่ะเฮ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
และโผล่ขึ้นมา
ซ้ายล่างแล้วเหรอ
กลับกลายเป็นแมงมุมหกแขน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเขาถอดเขาถอดตัวโอ้โหโอ้โห
เธอก็ได้วิ่งไล่เราไปทุกที่
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ทั้งลิฟต์ แถมยังวิ่งไล่เราผ่านท่อเหมือนจะกินเราให้ได้
เจ๊อยู่ในท่อ
มันต้องวิ่งเลยอ่ะ รู้สึกงานมากอ่ะ
เจ๊อยู่ในท่อ
เร็ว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 
มามามาเกาะเกาะ
เร็ว เร็ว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 
จนการไล่ล่าครั้งสุดท้าย พวกเราก็ได้วิ่งหนีไปจนเจอกับเครื่องบีบ
เดี๋ยว
อืมใจเย็นเจ๊
โหกำลัง ไล่ไล่สุดขอบนรกเอ้ย
จึงได้ทำการสับสวิตช์
ไป
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทว่าการสับสวิตช์ครั้งนี้ทำให้เธอนั้น
อุ้ย
เออ
อุ้ย
ถูกบีบอัด
อื้อหือ
และขาดใจตายในที่สุด
โอ้
พวกเราก็ได้เดินทางต่อจนไปเจอกับกระจกบานถัดไป
ได้
จึงได้ทำการเข้าไปอีกครั้ง
ใช่สล็อตแล้ว
อ๋อ
นี่ไง
เชิญ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับ
ไปกันเลยไหมเอาผิดอัน
ไปกันเลยมุ้ย
ไป ไปกันเลยไหม
ชิคาดูส
อื้อหือที่นี่ที่ไหนอ้าวอ้าว
แต่การผ่านทางครั้งนี้ทำให้อโลนสลบไปชั่วครู่เพราะกระจกแตกอย่างรุนแรง
โอ้ ตกใจ เฮ้ยอารอน
และเมื่อเธอตื่นขึ้น และพบว่าอโลนปลอดภัย โลก็ได้เข้าไปสวมกอดเธอแบบโล่งใจ จากนั้น
โอเคไหมอารอน
เราก็ได้ทำการเดินหน้าต่อ
ไม่เป็นไรแล้ว
ฮะ
เออลุกขึ้น ดูสิตอนนี้เราอยู่ไหนแล้ว
Part ที่ สาม
Go
Carnival
โห
Carnival ฟังดูเป็นสถานที่ที่ควรมีแต่เสียง
อุ๊ย
ไม่น่า
หัวเราะและแสงสีเสียงที่ดูสนุกสนานใช่ไหมล่ะครับ
ต้องย่อไหม
แต่ที่นี่คือ Carnival
เหมือนต้องย่อนะ
เหมือน
ที่จะมอบฝันร้ายให้
เหมือนต้องย่อนะ
ที่ทุกๆอย่างดูสนุก
เราต้องรีบปีน
แป๊บนึงนะผม
จนเกินจริง แต่มัน
ทางอะไร
ข้างล่างเหมือน
ซ่อนความหลอกลวงที่น่ากลัวไว้
อ๋อมีมีเหมือน
ทุกมุมในที่แห่งนี้
อะไรวะเนี่ย ได้ไหม
ที่นี่มีทั้งฝูง Herd ที่เราเคยได้เจอกันไปใน Candy Factory ซึ่งในที่แห่งนี้พวก Herd ดูเหมือนจะถูกสะกดให้เดินไปมารอบๆงาน อีกทั้งยังมีพวก puppet
ต้องคุณต้องไม่คุณต้องถือตลอดเวลาดิ
ที่ตัวหุ่นเชิด
โอเค โอเคโอเค
อาวุธอะ
ที่มีชีวิตที่พอเห็นเด็กทั้งสอง
ได้ได้
อย่างโลและอโลนก็เข้ามาโจมตีแทบทันที
โอ้ยสวยงามครับ
จนเดินมาเรื่อยๆเราก็ได้เจอกับรถรางที่พาเราเดิน
ไหม ไม่รู้เป็นไวกิ้งเปล่า
เออชอบมาไวกิ้ง
ทาง เหมือนได้นั่งรถไฟเหาะไ
เขาอาจจะ ชอบอะไร
อ๋อไม่ใช่
ปจนถึงจุดหมาย
นี่หรือเปล่า นี่เออ ใช่อาจจะเป็นนั่งจริง ๆ ด้วย
รถไฟเหาะเหรอ
เออ รถไฟเหาะไปไปสับคันยกให้หน่อยนั่งรอละ
เฮ้ย อะไรอะ ได้เลยพร้อมหรือยังไป
พร้อมแล้ว let's go
ไปด้วยไปด้วย
แต่ทว่ากระจกใบนั้นกลับแตกไปเสียแล้ว
เปล่าเปล่านะมือมือมือมันไหลไปเอง
เนี่ยคุณแอบจับมือทำไมเนี่ย
เราจึงไม่มีทางเลือกจึงต้องเดินทางต่อ
มือมันไหลไปเองนะครับ เมื่อกี้ผมผมไม่เกี่ยวนะ อันนี้โทษมือโทษมือเลย อันนี้โทษมือ
<chuckles> อืม
Let's go need to pull เอ่อดึงช่วยหน่อยครับ ช่วยช่วยช่วยหน่อย
ทำไมมันทำไมมันดูเหมือน
โอเค
อ๋ออันเล็กมากเลยอะ
ใช่ มา สวย เฮ้ย
อุ๊ย
นี่ใช่ที่ที่เราควรไปต่อไหม
กระจกอะแต่ทำไมมันมันไม่
เออ
มันจะแตกแล้วนะ
มันดูแล้วอ่ะ ไม่ได้เหรอ ไม่ได้เราจะไปยังไงอ่ะ
คุณมาผิดที่อะ
ไม่ มันคือทางไปต่ออ่ะ <laughs>
อุ๊ยเศร้าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเอาไปก่อนเอาไปก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ต้องยุ่ง
เอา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 ผิดอะไรวะ
<laughs>
จากนั้นเราก็ได้เดินทางต่อไปเรื่อยๆ จนเจอกับคน
มาเร็ว
เอามาดองเอามา
ที่เป็นคนคุมทุกอย่างของที่นี่เขามี
แก้วอะ
ใส่โซ่ไว้ด้วย
นามว่าคุณคิน ที่มีมืออีกข้างหนึ่งก็เป็นลูกสุดเลิฟของเขา
มีห้องหาท่ออีกแล้ว โอ
ผมจะเรียกน้องว่ามินิคิน
้ย ลูกตาเป็นลูกเลย โอ้ย เฮ้ย
ที่ทั้งคู่กำลังนั่งอยู่บนโซฟาหลับแบบสบายใจ
ย่อย่อย่อปิดไฟปิดไฟ
เชื่อผมสิว่าผมก็ไม่ได้อยากปลุกเขาหรอก
เอ๊ะ อ๋ออันนี้อาจจะเป็นแฟนคุณป้าหรือเปล่า
เป็นไปได้
เขาแต่งธีมสีม่วงเหมือนกันเลยอะ
โอ้ อย่าตื่นนะ เฮ้ยถ้าเราดึงนี่ โอ้ถ้าดึงนี่ไม่ตื่นได้เลย ต้องดึงอ่ะ
แน่นอน
หนึ่งสองสาม
ไป
วิ่ง
ดึงอีกอันนึงปะเนี่ยดึงอีกอันนึงดึงอีกอันนึง เฮ้ยมันจะปล่อยนั่นมา
วิ่ง
ซึ่งสุดท้ายเราก็ถูกไล่
เหรอ
เฮ้ย
ล่าโดยการร่วมมือของคินและมินิคิน
ทำไงอะ
เรา
ฮ่าฮ่าลาก่อย
ก็ถูกจับ
แล้วแกปีนไปไหนอะ
เอ้ยทำไมมันยังดู
โอ้โหแก
ทำไมมันยังดูตาม
อุ้ย
โอ้โห
อันนี้เขาเรียกว่า เป็นงานนะครับ
เอา
โอ้โห
อย่าทำอย่าทำค่อย
จากนั้นเราจะพบว่าเราถูกจับขังไว้ในกรง
คือ รู้ว่าคอม
แต่เหมือนว่ากรงที่อโลนอยู่นั้นจะมีช่องว่างอยู่
ดูเหมือนได้เหรอ
ไม่รู้อะ
เลยทำให้น้องออกมาได้ พวกเราจึงร่วมมือกันเพื่อหลอกล่อคินจน
ไปไงอะ
กระจก
หนีออกมา
ต้องกลับ
มันก็แตกอยู่แล้ว
ได้
ต้องกลับไปทางเดิมเหรอ
พอเราแอบมาเรื่อยๆ เราก็ได้เจอคินอีกครั้ง แต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้เขาจะจับเด็กๆ มาบังคับให้แสดงโชว์ราวกับเป็นนักแสดงละครสัตว์
โห อ๋
และพบว่าทางต่อไปคือต้องสเตลเพื่อไปเอากุญแจ
อ
อือหือ
แล้วรีบเพ่นออกมา แต่ทว่า ตอนที่เปิดประตูนั้นก็ดันมีเสียงแจ้งเตือนออก
อ่ะไปก่อนเลยแปะ
อ่า
มาจนทำให้เราต้องวิ่งหนีสุดชีวิตอีกครั้ง
อ้าวแล้วไปทีนี้แม่งมาอย่างช้าอะไรวะ
<laughs>
โอ้
น้องโลและอโลนหนีขึ้นบอลลูนร้อนได้สำเร็จ และไฟจากเตาเผาเผามินิคินจนมินิคินนั้นตกลงไปและบอลลูนก็ได้ลอยขึ้นฟ้าอย่างปลอดภัย
เรียบร้อ ย
ลองไปซะ
ล่วงไปซะ ลาก่อนนะคานิวอล ฉันจะไม่กลับมาเหยียบที่นี่อีก
โอ้ย
โอ้
แต่เมื่อพอคิดว่าปลอดภัยแล้ว
หรือเปล่าดูมองไม่ค่อยชัดเลยอะ
ฟ้าก็ผ่าลงบอลลูนที่เราโดยสารมา
เหมือนทะเล เฮ้ย
มันเหมือนเกาะแล้วก็
ก็ตกลงทันที
มีทะเลอะ
แล้วทำไมบอลลูนมีเป็นร้อยทำไมเราเราเราต้องถึงโดน
ระหว่างที่ตกลงไป โลก็ได้เห็นความทรงจำอีกครั้ง เกี่ยวกับภาพวาดที่เขาซ่อนไว้และตุ๊กตาที่ดูเหมือนอโลนอย่างน่าประหลาด
มันเป็นภาพวาดนะเมื่อกี้
อืม
ใส่ไว้ อืม เราอยากจะรู้จริงๆอืม เราภาพวาดอ่ะ ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
ฮะ
อโลนเหรอ หมายความว่าไงอ่ะ และนั่นก็พาเราสู่สถานที่สุดท้าย
ที่เป็นตุ๊กตามาตลอดเลย บอกว่าอยู่ในจินตนาการตลอดเลยอะ
โอ้โหอโลนช่วยหน่อย
ได้ ท่อแก๊สทับ
อืม โอ้โห part ที่สี่
ถังไหม่นอ
The Institute
อุ้ยโห
The Institute เป็นเหมือนเงาของจิตใจโลที่ถูกดึงออกมาทั้งหมด
คืออะไรอะ
เป็นยามไหม
ข้างในเหมือนสถาบันที่ถูกทิ้งร้างไว้เต็ม
ต้นไม้กางเขน
ขอกินต้นไม้ได้ไหม
ไปด้วยพืชกินเนื้อมากมาย
กิน
แล้วก็มีคนที่ถูก
อะไรเงี้ย
โอ้ย
กินทั้งเป็นด้วยล่ะ
อะไรอะ
น่าจะเชื่อล่ะกินเนื้อ และพยาบาลที่ใส่หน้ากากเดินไปเดินมา
ไปก่อนเลย หรือพี่บอย
ตามสูตรเราต้องย่อก่อน
น้องโลและอโลนได้เจอตุ๊กตาของอโลนที่สามารถ
ไม่ใช่ฝันเหรอ
คืนสภาพสถานที่โดยรอบให้เหมือนเดิมได้ราวกับมีพลังบางอย่าง
เราตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในฝันเหรอ อุ้ย
ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับความทรงจำของโลเป็นแน่
เอ๊ะ
พวกเขาใช้มันเพื่อผ่านด่านและ
ทำไมถึงมี
puzzle มากมาย
ตัวฉัน
ก่อนที่จะเจอฮิปโนติส
ไปรอเลยไปรอไม้
ชายยักษ์ที่มีแขนเหมือนงูสองข้างที่กำลังโอบรับสถานที่แห่งนี้ไว้
มา เจอตัวปะ
ย่อย่อย่อ
ไม่เจอหาไม่เจอ
เจอเลยไม่เจอเลยได้โปรด ไม่เจอได้ไหมไม่เจอได้ไหม โอเค
ในระหว่างทางได้ถูกตามล่าในหลายรูปแบบ แถมมือของเขายังมีดวงตาที่สามารถมองเห็นเราได้
โอเค
อืม
รอด
ฮ่าฮ่า
ฮะ
หาไม่เจอหรอก้เว้ย
โอ ยเบิกเนตรด้วย
อ๋อที่มองมองเห็นเพราะว่ามันมีตาตรงนี้เนี่ย
อืม ว่าแล้วไม่ตาดีจัง <laughs>
เออมันอยู่มันอยู่ตรงมือเลยอะ
สุดยอดจริงๆ อ่ะ รอดแหละ เราเรารอดหรือเปล่
ไป
การหนีเอาชีวิตรอดในที่แห่งนี้คือสิ่งที่โหดที่สุดในทั้งสี่สถานที่ที่ผ่านมา
าขอเวลาฉันอีกนิดหนึ่งได้ไหมฮึบ
เพราะผมตายบ่อยมากเลยเอาจริงๆ
อ่า
ผม agree เลยตรงนี้
สามแล้วนะ
ได้เลย
แต่ในสุดท้ายทั้งสองก็ร่วมมือกันทั้งทุบระฆัง
สวยงาม
ได้เลยได้เลย
สวยงามอ่า
ยิงตามัน
อืมเอาไปก่อน โดน โดนเหรอ
หลบเปียโน
ก็มา
เออระวังระวังระวังหลบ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 
เพดานถล่ม
โอ้
ซ้ายระวังระวังตรงกลางตรงกลาง
หลบแม่งทุกอย่าง จนสุดท้ายเราก็สามารถเอาชนะฮิปโนติส
จับอยู่ จับอยู่
ได้สำเร็จ
อารอนจับไว้อารอน
และทำให้
แต่
อารอนจับไว้
อาคารถล่มลง
ล่วงล่วงไหมอารอน
ขณะนั้นพวกเรา
จับอยู่
เฮ้ย
ก็ได้ร่วงหล่นลงไป
โอ้โห
ไม่ไปคู่นายเจ็บด้วยเหรอแต่เรานี่น่าจะหลังหัก
เมื่อทั้งสองฟื้นขึ้นมากระจกจากความฝันของโลก็ตั้งอยู่ตรงหน้าแล้ว
โอ้โห จริง หน้ากากหยิบมาใส่ได้ไหมเนี่ยโอ้โหเป็นศพไปแล้ว
โลพยายามพาอโลนเข้าไปในนั้นแต่กระจกดันดีดอโลนออกมา
โอ้ย โอ้ยเจ็บกระเพกกระเพกโอ้
และเธอก็ได้สลายหายไป
ไม่ไหวแล้ว
เหลือไว้แค่เสื้อผ้าและภาพวาดของทั้ง
อันนี้คือตุยจริงๆแล้วใช่ไหม
ตายมันตายแล้วเหรอ
คู่ ในวันที่ทั้งคู่ มีความสุข
เฮ้ย
เออเฮ้ย
เฮ้ยมือกระตุกเส้นเอ็นกระตุกนะอันนี้เฮ้ยนี่เลย
เฮ้ยเฮ้ย
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ไอ้นี่ไอ้นี่
ข้างหน้ามี มีบางสิ่งที่เรียกว่า mirror รอบนี้ไม่ใช่หน้าต่าง
นี่ เอาไม่ใช่มันกระจกมันกระจกมันแตกไปแล้วเหรอ
เออตอนแรกนึกว่าแตกเขาปัดลงว่าตอนแรกก็นึกว่ากำบึ้มไปปัดลง
อ๋อเหรอ ไม่รู้เฮ้ยพาเราออกไปจากที่นี่ท
รอบนี้ห้ามปัดมือนะรอบนี้ห้ามปัดมือนะต้องไปด้วยกันนะได้โปรด
ี ไม่ไหวแล้ว ได้รอบนี้รอบนี้ออกไปด้วยขอออกไปด้วยได้ไหม
ได้โปรด มา
อุ๊ย
ได้โปรดอารอน
ไปด้วยอ่ะ
ไป ไปกันเอ้า
อุ๊ย
เอาอารอนทำไมอะ
ก็
มาเถอะ
ไม่เหมือนมันไปไม่ได้เลยอะ
นะ ไปได้ไปได้เชื่อผม เนี่ยไม่มีอะไรเลยเราต้องกลัวไปเร็ว
ไหนลอง ไหนลอง เข้าไป เออนั่นแหละ อ่ะ
ก็แค่นี้แหละ เอ้า เฮ้ย
เอา
อารมณ์โดนดีบเอ้ากระจกแตก
เฮ้ย
ไม่เอ้า
เอากระจกแตก เอาแล้วเราอะ เอาไม่ได้ไปกับน้องด้วยเหรอ
โอ้โห เอ้า
โอ้ โอ้โห เฮ้ย
อืม
เอา
เอ้า
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ my god จบนี้จริงดิ
เอาแล้วแล้ว โอ้โหแล้วเราก็ทิ้ง
หลัง end credit
เรา จบกันดีกว่า
โลจะนั่งอยู่คนเดียวในห้องห้องหนึ่ง
Waiting for player โอเค
ซึ่งน้อง
มีอะไรหรือเปล่า
พยายามซ่อมกระจก เหมือนตั้งใจจะกลับไปช่วยเธออีกครั้ง
แล้วคือน้องที่อ๋อกำลังจะถามเลย แล้วน้องก็ไปอยู่ฝั่งนู้นเป็นไงอะ
เออแล้วคือยังไงคือเรากลับ
กลับสู่โลกความจริงแล้วเหรอ
โลกความจริงเหรอเออ
อ๋อคือเราคือเราตื่นแล้วเหรอใช่ไหม
น่าจะแต่ว่ากระจกมันก็แตกจริงนะ
เนี่ยโอ้โห เรื่องมันเหมือนแบบมันไม่ใช่มันไม่ได้อยู่ในแบบโรงพยาบาลอันนั้นแล้วอะ
อืม จะติดกระจกกลับเหรอ
อุ้ย น้องแบบ พยายามจะเข้าไปเอาอันนี้เลยอะอโลนอะ
พาไปช่วยอโลนอะอโลนโดดเดี่ยว
โอ้โห
สมชื่อเลย
อุ้ยโหจริงปะเนี่ย จบงี้เหรอ
จบนี้เลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของโลก Little Nightmare สาม ซึ่งเอาเข้าจริงผมรู้สึกเสียใจกับน้องอโลนที่ไม่สามารถออกไปกับเราได้ แล้วก็หวังว่าใน ดี แอล ซี ถัดไปเนี่ยที่กำลังจะมา หวังว่าจะช่วยให้เราเข้าใจมากขึ้น แล้วก็เฉลยปมบางอย่างให้เราได้สามารถเอ่อเข้าใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะครับ เรื่องเอ่อ เรื่องการลงคลิปช้าเนี่ยพอดีติดงานสำคัญนิดหน่อยก็เลยมีการลงคลิปช้าเป็นพิเศษครับผม ก็จะมาขอขอบคุณผู้ติดตามและผู้ชมที่น่ารักทุกท่านที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้การผจญภัยครั้งหน้า ว่าจะเป็นโลกแบบไหนนั้น ไว้พวกเรามาสำรวจและหาไปคำตอบไปพร้อมๆกันนะครับ เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ See you ครับ